สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันหวยออกครับเสาร์ของวันที่1กันยายนครับ2568เป็นเสาร์ของวันที่1กันแล้วนะครับช่วงบ่ายๆมื้อนี้ รัฐบาลนะครับจะประกาศผล รางวัลงวด ประจำวันที่1กันยายนครับ2568สัญจรจังหวัดตราดนะครับ ครับ เมื่อเวลาเมื่อกี้นี้นะครับ มีเวลาพร้อมนะครับ เวลานะครับ ตี 5กว่าๆนะครับปู594ได้ส่งสุดสรุปโค้งสุดท้ายมาให้นะครับ นี่ครับหลักฐานการส่งมา สรุปโค้งสุดท้ายปู594นะครับ แอดวิไลจะนำเสนอในเสาร์วันหวยออกกันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ อาจจะในเสาร์นี้ก็ขอให้เป็นเสาร์แห่งโชคแห่งลาภของ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ให้มีโชคมีลาภกัน เดี๋ยวใส่เวลาบอโดดนะครับ คุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับปู่594แอดวิไลจะสรุปร่วมกันเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปู่594สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ1กันยายนครับ2568เตรียมสมุดปากกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะรีบอัปเดตให้เบิ่งแบบด่วนๆเลยนะครับ เอามาเริ่มจากบนก่อนนะครับ แอดวิไลจะสรุปร่วมเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับบนวิ่งมาที่0กับ6นะครับนี่แอดวิไลจะเบิ่งจากนี้เลยนะครับเพราะว่าบ่เขียนไว้ บ่โน้ตใส่กระดาษไว้นะครับจะเขียนให้ FC เห็นกันจะๆเลย งวดที่ผ่านมา65ตรงๆนะครับแนวทางของปู่594วิ่ง0กับ6นะครับบน มาเอาชุด3ตัวก่อนนะครับ ชุด3ตัวจะมี5 4 0นี่คือชุดแรกนะครับ9 6 0 5 6 0 ต่อไปครับ ชุดสุดท้ายคือ 9 4 0 นี่คือชุด3ตัวบน ชุด2ตัวครับจะมีอยู่แค่3ชุดนะครับก็คือ 40 46 ต่อไปครับคือ 60 นี่คือชุดบนนะครับ นี่คือชุดบน ชุดบนนะครับผ่านไป เดี๋ยวมาเบิ่งชุดล่างต่อเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับเดี๋ยวแอดวิไลเขียนเสร็จ อาจจะพาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันแยกบน นี่จะเป็นบนนะครับ บน เดี๋ยวเขาจะมาคอยเบิ่งตัววงกลมนะครับเขียนชุดล่างเสร็จก่อน นะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างจะมี เริ่มจากเลขวิ่งก่อนนะครับ ล่างนะครับวิ่ง 0 7 2 จับคู่ครับมี 6 0 6 0 6 7 2 0 7 0 แล้วก็27ครับนี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่594สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แคปหน้าจอกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะให้เบิ้งชุด เน้นย้ำตัววงกลมเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่ เพราะว่ายันFC คุณพ่อคุณแม่บ่เห็นตัวเลขแนวทางชัดเจน ครับตัววงกลมนะครับเข้ามาเบิ้งชุด บนกันก่อนนะครับชุดบน นี่ครับปูวงกลมมาให้แล้ว นะครับปูส่งมาทางแชทนะครับ บนวิ่งวงกลมที่0นะครับ0กับ6วงกลมไปที่0นะครับชุด2ตัววงกลมที่40ครับ60นี่คือชุดบนนะครับ แล้วก็ชุด3ตัว940 940 960นะครับเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับ960 940ชุด2ตัววงกลมที่40กับ60แอดวิไลกับมักน้ำปูนะครับสำหรับติดศูนย์วันนี้ ต่อไปล่างนะครับเบิ่งให้ดีเด้อ FC เพราะว่าแอดวิไลสรุปใส่กันเลยนะครับ ล่าง072ล่างปูกับวงกลม0คือกันนะครับ เบิ่งให้ดีนะครับ FC ล่างเป็นล่างบนเป็นบนมีขีดเส้นแยกอยู่นะครับ แนวทางครับชุดล่างมี60 67 20 70แล้วก็27ปูวงกลมนะครับที่ติดศูนย์คือกันนะครับคือ60 20 70ครับวงกลม3คู่สำหรับชุดล่าง เอา ชัดเจนนะครับตัวเลขแนวทาง FC เบิ่งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่สรุปโค้งสุดท้าย ปู่594นะครับเช้าวันหวยออกนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ นี่คือโค้งสุดท้ายนะครับปู่594เพราะว่าปู่ส่งมาช่วงตี 5กว่าๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แอดวิไลไปนอนที่บ้านสวนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ แคปหน้าจอกันครับ ชัดเจน ตัววงกลมครับ960 940 40กับ60นะครับชุดบน นะครับเบิ้งให้ดีนะครับมีเส้นขีดเครื่องอยู่นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเบิ้งให้ดี ล่างวิ่ง072แต่ปูเน้น0คือกัน FC สังเกตให้ดีนะครับตัวเน้นย้ำชุดล่างนะครับจะชนกันเลย บนก็วงกลมที่60ล่างก็วงกลมที่60 20 70นะครับ สรุปแล้ว ตัวเลขแนวทางของปู594สุดสรุปนะครับทั้งบนทั้งล่างติดศูนย์ทั้งนั้นนะครับ สัญจรจังหวัดตราด คลิปนี้ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจปูน้ำนะครับจังใดก็ให้โชคๆบันมานกัน ช่วงบ่ายให้ได้เฮกันสุคน ลำรวยลำรวยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ